รายงานภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดสมุทรสงครามประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาวะเศรษฐกิจในภาพรวมขยายตัวร้อยละ สี่จุดหนึ่ง โดยเป็นผลมาจากเศรษฐกิจด้านอุปสงค์มีการขยายตัว โดยเศรษฐกิจด้านอุปทานพบว่ามีการหดตัวร้อยละลบ สี่จุดเก้า โดยเป็นผลมาจากปริมาณผลผลิตภาคอุตสาหกรรมและผลผลิตภาคบริการมีการหดตัว ในด้านเกษตรพบว่าขยายตัวร้อยละ เจ็ดจุดหก เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน โดยปริมาณผลผลิตส้มโอขยายตัวร้อยละ ยี่สิบห้าจุดเจ็ด ปริมาณผลผลิตมะพร้าวขยายตัวร้อยละ เก้าจุดห้า ปริมาณผลผลิตปลาทะเลขยายตัวร้อยละ สองจุดเจ็ด และปริมาณผลกุ้งทะเลหดตัวร้อยละลบ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ในด้านรายได้เกษตรกรจังหวัดสมุทรสงครามพบว่ารายได้เกษตรกรหดตัวร้อยละลบ สามจุดเจ็ด เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน โดยเป็นผลมาจากราคาของสินค้าเกษตรที่สำคัญปรับตัวลดลงได้แก่ส้มโอและมะพร้าวอ่อนรวมทั้งปริมาณผลผลิตของกุ้งทะเลที่มีปริมาณลดลงด้วย ในส่วนของผลผลิตภาคอุตสาหกรรม พบว่ามีการหดตัวร้อยละลบ แปดจุดหนึ่ง เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อนสะท้อนจากปริมาณการใช้ไฟฟ้าภาคอุตสาหกรรมและยอดขายของผู้ประกอบการภาคอุตสาหกรรมที่แจ้งเสียภาษีมูลค่าเพิ่มมีการหดตัว ในส่วนของผลผลิตภาคบริการพบว่ามีการหดตัวร้อยละลบ เจ็ดจุดสอง เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อนสะท้อนจากจำนวนนักท่องเที่ยวรายได้ของผู้ประกอบการค้าส่งค้าปลีกที่แจ้งเสียภาษีมูลค่าเพิ่มรายได้ของผู้ประกอบการสาขาบริการด้านอสังหาริมทรัพย์การให้เช่าและบริการทางธุรกิจที่แจ้งเสียภาษีมูลค่าเพิ่มและจำนวนรถต่อทะเบียนมีการหดตัว โดยเศรษฐกิจด้านอุปสงค์พบว่ามีการขยายตัวร้อยละ ยี่สิบสองจุดแปด โดยเป็นผลมาจากด้านการใช้จ่ายภาครัฐมีการขยายตัว ในด้านการบริโภคภาคเอกชนพบว่ามีการหดตัวร้อยละลบ สามจุดแปด สะท้อนจากภาษีมูลค่าเพิ่มที่เกิดจากการบริโภคภายในจังหวัดจำนวนรถยนต์นั่งจดทะเบียนใหม่และจำนวนรถจักรยานยนต์จดทะเบียนใหม่มีการหดตัว ในด้านการลงทุนภาคเอกชนพบว่ามีการหดตัวร้อยละลบ แปดจุดหนึ่ง เป็นผลมาจากพื้นที่อนุญาตก่อสร้างจำนวนรถยนต์พาณิชย์ที่จดทะเบียนใหม่และปริมาณสินเชื่อเพื่อการลงทุนมีการหดตัว และในด้านการใช้จ่ายภาครัฐพบว่ามีการขยายตัวร้อยละ ห้าสิบหกจุดเก้า เป็นผลมาจากการเบิกจ่ายงบรายจ่ายประจำและงบรายจ่ายลงทุนของส่วนราชการรวมทั้งการเบิกจ่ายงบรายจ่ายประจำและงบรายจ่ายลงทุนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีการขยายตัว ในด้านเสถียรภาพทางเศรษฐกิจพบว่าอัตราเงินเฟ้อทั่วไปของจังหวัดในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่ที่ร้อยละลบ ศูนย์จุดสอง เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน ในด้านการคลังพบว่าผลการเบิกจ่ายเงินงบประมาณรวมในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าจุดเจ็ด ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสอง เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน